ตอนนี้ต้องบอกว่าเทคโนโลยีมาแรงฉุดไม่อยู่แล้วนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง AI นะครับหลายคนอาจจะคุ้นกับ AI ในเรื่องของการปรับแต่งรูปภาพ รวมไปถึงในอุตสาหกรรมเพลงก็มีการใช้ AI เข้ามาทำงานเยอะมากขึ้น ไม่เว้นแม้แต่วงการภาพยนตร์นะครับอย่างตอนนี้ถ้าไปดูกระแสในต่างประเทศเองมีการออกมา strike กันของบางสมาคม และก็หลายหน่วยงานเหมือนกันคนทำคอนเทนต์นะฮะที่ออกมาเรียกร้องว่าอาจจะต้องมีการจำกัดเรื่องของการทำงานกับ AI มากขึ้น เพราะไม่งั้นจะไปกระทบกับบางอาชีพบางสาขาได้ครับ ผมลองเล่นตัว AI ดูนะฮะด้วยการสั่งให้ตัว AI เนี่ยเขียนบทด้วยการป้อนคำสั่งเป็นภาษาไทย ไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับว่าจะเขียนบทออกมาเนี่ยฮะเป็นหนังแนวสยองขวัญเนี่ยออกมาได้ยาว แล้วก็เขียนเป็นเรื่องๆเลยนะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะได้ความแม่นยำมากกว่านี้นะครับกระแส AI ที่มาแบบนี้เองก็น่าตั้งคำถามเหมือนกันในขณะที่ต่างประเทศตื่นตัว ตอนนี้อุตสาหกรรมคอนเทนต์ในไทยเองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีการใช้ AI มากน้อยขนาดไหนในการเอามาทำงาน แล้วก็จะ disrupt อุตสาหกรรมไปขนาดไหนบ้างครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่าส่วนตัวของมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุล ผู้กำกับหนังซีรีส์และโปรดิวเซอร์ชื่อดัง ระบุว่าเจ้าตัวใช้ AI และเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตคอนเทนต์มานานหลายปีแล้ว ไม่เว้นแม้แต่หนังเรื่องใหม่ที่จะเข้าฉายปีนี้ ซึ่งเป็นแนวไซไฟทั้งสองเรื่อง คือ Mondo และตาคลีเจเนซิสเพียงแต่อาจไม่ได้กระจายในวงกว้างมากนัก โดย AI เข้ามามีส่วนร่วมทั้งช่วง Pre-Production Production และ Post-Production ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบออกไอเดียต่อยอดบท การคำนวณงบประมาณ วางแผนการออกกอง ไปจนถึงความสะดวกในการถ่ายทำ ช่วยให้การ Continue หนังแม่นยำขึ้น ซึ่งนี่ทำให้สามารถทำงานได้รวดเร็ว ประหยัดเวลา รวมถึง save ค่าใช้จ่ายไปได้มากถึง 20%
เป็นความสนใจ
ขณะที่มุกปิยการบุตรประเสริฐ ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Long Live Love กำกับซีรีส์และเจ้าของบริษัททำโฆษณา เคยโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดีย ระบุว่าเคยถูกบริษัทต่างประเทศใช้ AI ตรวจสอบบทโฆษณามาแล้ว โดยเธอให้ความเห็นว่าปัจจุบันบริษัทต่างชาติ เริ่มใช้เทคโนโลยี AI เข้ามาวิเคราะห์การผลิตสื่อมากขึ้นกว่าไทย ซึ่งระบบจะวิเคราะห์โอกาสและความเป็นไปได้ของเนื้อหาว่า work หรือไม่ ซึ่งในมุมของเธอมองว่าทุกอย่างไม่มีถูกผิด เป็นข้อมูลทางสถิติที่ AI มองว่าเหมาะสมเท่านั้น และเชื่อเสมอว่างานสร้างสรรค์ยังจำเป็นต้องอาศัยมนุษย์มากกว่า
เออก็อยู่ๆกันไปอ่ะ คือเรามองว่าเราไม่ได้แบบปิดกั้นนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ เปิดรับแบบ100%เลย สมมุติว่าเราทำ AI เราใช้มัน research เรารู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ คือเป็นสิ่งที่เขาได้หาข้อมูลมาแล้ว เขาได้ทำ stat มาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นสิ่งที่เป็น fact แล้วเป็นอันเนี้ยเรา take ได้ในความเป็นมนุษย์ แต่ความสนใจที่มนุษย์ด้วยกันจะสนใจมนุษย์ด้วยกันนะคะ มันก็ควรจะให้คุณค่ากับความเป็นมนุษย์นะคะมากกว่า AI คือวันที่คุณจะ pick up ไอเดียหรือ pick up อะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่า มันต้องหาความสดเนอะเราควรจะ interesting ในความเป็นมนุษย์ด้วยกัน beauty ของมนุษย์อะก่อนอะคือ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าอุ๊ย AI ทำได้ดีจังเลยแล้วฉันหยิบ AI มาอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นแหละเราแพ้นะ
มันหยุดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ดังนั้นก็ต้องทำมันให้เป็น ทีนี้เราทำมันไม่เป็นแล้วรู้ว่าจะใช้มันยังไง มันก็จะทำให้เราไปได้ไกลขึ้น อย่างแบบว่า เราอาจจะเคยใช้เวลาแบบ เดือนหนึ่งในการขึ้น เรื่องย่อสัก4 ตอนอย่างเงี้ย ปัจจุบันเราอาจจะใช้เวลาแค่แบบสัปดาห์เดียว หรือไม่กี่นาทีเราก็เห็นโครงร่างของมันแล้ว แต่ว่าคนที่น่าเป็นห่วงก็คือน้องๆฟังดูแล้วสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าคนเนี่ยกว่าเราจะ train ให้เขาแบบเข้าใจโครงสร้างการเล่าเรื่อง มีประสบการณ์ชีวิตพอที่ จะแบบว่ากลั่นกรอง อะไรออกมาเพื่อที่จะสร้างอารมณ์ความรู้สึกให้กับคนดู คนฟังได้ สิ่งเหล่านี้ใช้เวลานาน และแต่ AI มันรู้ไปหมดแล้ว
เมื่อเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่คุ้น แน่นอนว่าความตื่นตัวย่อมทำให้เกิดคำถามตามมามากมาย หากสิ่งที่ทำให้วงการหนังได้เปรียบและอาจไม่ได้ถูก AI เข้ามามีบทบาทหรือแย่งงานในเร็ววันนี้ คือการเป็นงานครีเอทีฟสร้างสรรค์ที่ต้องอาศัยความคิดริเริ่มใหม่ๆ และความรู้สึกนึกคิดของผู้ชมเป็นหลัก ซึ่ง AI อาจเหมาะในแง่ของการวิเคราะห์ตลาดและสถิติมากกว่า กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน